ครับก็ ขอโอกาสโอภาปราศรัยกันสักเล็กน้อยในระหว่างที่พ่อแม่ครูอาจารย์ กำลังพิจารณาอาหารรับประเคนอาหารและก็ใกล้จะปีใหม่เข้ามา วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า ก็เหลืออีกสองวัน วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นศักราชใหม่ที่จะเข้ามา จากวันที่หนึ่งไปก็จะเป็นศักราชใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันคืนล่วงไปล่วงไป เราก็รู้สึกว่ามันเร็วมากแต่ละวันเร็วมากจริงๆทางวัดเขาสารพัดดี หรือวัดไกลกังวลเขาสารพัดดีศรีเจริญธรรม สวดมนต์ สวดมนต์ข้ามปีนะครับ ก็เรียนเชิญญาติธรรมที่ ต้องการมาสวดมนต์สวดพรรับศีลรับพรในวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือขอเรียนเชิญได้ทุกท่าน ที่ที่ไม่มีภาระธุระตรงไหนสดับตอบแล้วก็ เรียนเชิญ การสวดมนต์ข้ามปีหรือสวดพระปริตร ก็มีมาตั้งแต่ยุคของ พระพุทธเจ้าเราแล้วก็จะขอกล่าวพอเป็นสังเขป เพราะว่า มียุคหนึ่งที่เมืองเวสาลี เกิดโรคระบาดหรืออหิวาตกโรคก็ที่กำลังระบาดในปัจจุบันนี้นะครับ พระพุทธเจ้าก็ให้พระอานนท์ สวดรัตนะ รัตนะจนต้นยังกิงกิกุศลยังกิงกิ ลำดับไปจนถึงขีนัง แล้วก็ให้พระอานนท์ถือบาตรแล้วก็ประพรมน้ำมนต์ก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บหรืออหิวาตกโรคตักโรค ก็ลดลดเบาบางลง อันนี้ก็เป็น ก็ถือว่าพระพุทธเจ้าของเรา ก็เป็น เป็นต้นกำเนิดในการสวดพระปริตรเพราะว่า ยุคปัจจุบันนี้ก็จะมี ทุกวันนี้เขาเรียกว่าดราม่าแล้วกันนะครับว่า สวดพระปริตรเป็นเดรัจฉานคงจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นเป็นองค์แรกที่สวดมา และลำดับต่อมาก็พระมหากัสสปะและก็พระมหาโมคคัลลา เกิดอาพาธอย่างหนักหรือป่วย พระพุทธเจ้าก็ให้สวดโพชฌังคปริตร ก็ซึ่งเป็นองค์บุญการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วก็ทำให้โรคของ พระมหากัสสปะและพระมหาโมคคัลลานะ ทุเลาเบาบางจนหายในที่สุด อันนี้ก็เป็นพระปริตรบทหนึ่ง พระปริตรก็เป็นเครื่องป้องกันอันตราย สมัยพุทธกาล จะไม่ใช้คำว่าสวดพระปริตรจะใช้คำว่าทำทำการพระปริตรถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าขอถ้าผิดก็ขอ ขอประทานโทษด้วยนะ และลำดับต่อมาเป็นครั้งที่พระพุทธเจ้าทรงอาพาธอย่างหนัก พระมหาจุนะ พระพุทธเจ้าก็ให้พระมหาจุนะ จุนะสวดโพโพชังคปริตอีกครั้งหนึ่ง ก็ทำให้โรคโรคทางกายของ พระพุทธเจ้าของเรา ก็ทุเลาเบาบางจนหายในที่สุด อันนี้ก็เป็นองคุณของพระปริตร เพราะฉะนั้นก็ในบรรพบุรุษของเราหรือบรรพชนของเราเคยทำกันมา ในเรื่องการสวดมนต์สวดพรหรือสร้างวัฒนธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง จนมาถึงรุ่นเรา พอถึงรุ่นเราแล้วก็ จะทำมาทำลายไปก็คงคงจะไม่ใช่ เพราะว่าในสิ่งที่ บรรพบุรุษบรรพบุรุษทำมาก็คงจะเป็น เป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม ในเรื่องของการสวด สวดมนต์หรือสวดพระปริตร พระปริตรเป็นแปลว่าเป็นเครื่องป้องกันภัยนะครับ อีกอีกนัยยะหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้นครูหรือพระพุทธเจ้าของเราเป็นต้นกำเนิดในการสวดพระปริตรเพราะฉะนั้นในรุ่นเราเราคงจะไม่ปฏิเสธแล้วว่าการสวดพระปริตรสามารถจะคุ้มครองป้องภัยภยันตราย ของเราและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการสาธยายธรรมคำสอนของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา อันนี้ก็เป็น เป็นมโนสาเลสาระเล็กๆน้อยๆที่พอพอจะระลึกได้บ้าง ถ้าผิดพลาดประการใดพระพุทธเจ้าก็คงจะเสริมครั้งหนึ่งในการ สวดมนต์ข้ามปีหรือสวดพระปริตร วันนี้มัคคทายกทั้งอาจารย์มนัสและก็ อาจารย์พ่อประจวบก็ไม่มาสัก สักคนก็คงจะมีธุระค่อนข้างจะจะเร่งด่วนก็เลยไม่ได้มาปกติทั้งสองท่านท่านจะสลับกันมา คนใดคนหนึ่ง แต่วันนี้ไม่มาทั้งสอง ก็ขอโอกาสรับหน้าที่แทน ดีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า ยังใหม่ ครับก็ขอฝากญาติธรรมช่อง YouTube ของวัดไกลกังวลนะครับ ชื่อวัด ชื่อธรรมะสารพัดดี ก็ดำเนินการมาได้ประมาณหกเดือน ก็มีผู้ติดตามจะร่วมพัน พันแล้วก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดี ก็เป้าหมายก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ก็อยากจะเผยแผ่ปฏิปทาครูบาอาจารย์วัดไกลกังวล ปัจจุบันให้ สู่แก่สาธารณชนทั้งหลายนะครับ และก็นำธรรมะพระแม่ครูอาจารย์ที่เทศสั่งสอนในวาระต่างๆ โดยเฉพาะวันพระ ที่ผู้ทำก็จะมา เกือบทุกวันพระถ้าไม่ติดธุระจริงๆ ก็จะพยายามมาแล้วก็จะอัปโหลดใน YouTube ทั้งแบบสั้นและก็แบบเต็ม ก็ฝากด้วยนะครับ ธรรมะสารพัดดี ซึ่งจะมี มีรูปเป็นองค์หลวงพ่อพนมเรานี่แหละครับ เป็นเป็นรูป เป็นรูปของของของหน้าช่องนะครับ ก็ชื่อเอาชื่อวัด ท้ายวัดเป็นเขาสารพัดดีมาเป็นชื่อช่องชื่อธรรมะสารพัดดี ก็เพิ่งอัปโหลดไป ก็มีอัปโหลดทุกวันนะครับก็ฝากติดตามแล้วก็ ฟังกันได้ เป็นธรรมะธรรมะของวัดเราเองก็อาจจะมีของพ่อแม่ครูอาจารย์อื่นที่มาลงบ้าง ลำดับต่อไปก็พนมมือขึ้นจะได้อุปโลกอาหาร ที่ สาธุสาธุสาธุยัคเคภันเตสังโฆทานาตุ อยังปฐมภาโคมหาเทรัสสะเทรัสสะปาปุนาติ อวเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันติ อาหารทั้งหลายที่ถวายพระพุทธเจ้าไปแล้วเป็นของสงฆ์โดยสมบูรณ์ซึ่งมาในทิศทั้งสี่ดังนั้นแล้วเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมจะได้น้อมนำอาหารส่วนที่เหลือไปแจกเป็นทานบารมีต่อไป อีกทั้งเป็นสัพยารักษาโรคนานาให้หายขาด ทั้งมีโชคมีชัยไม่ขาดสาย ดังนั้นแล้วขอให้ได้รับอนุญาตจากพระคุณเจ้าด้วยเมื่อรับอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุขึ้นพร้อมกันเถิดเจ้าค่ะ เชิญกราบพระพร้อมกันอีกครั้ง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ พร้อมกันนะอย่าลงไปนะ อยู่นี่นะอย่าลงไปนะ